สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Iconic-Q Podcast ช่องที่จะพาผู้ชมไปสำรวจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของโลกภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่นครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนย้อนกลับไปในยุคที่เราเปิดทีวีแล้วเจอ Cartoon Network ตอนบ่ายๆ ช่วงเวลาที่ทำให้หลายคนโตมากับการ์ตูนทั้งมัน ทั้งเท่ และเต็มไปด้วยจินตนาการ หนึ่งในนั้นก็คือเบนเทนนั่นเองครับ เรื่องราวของเด็กชายธรรมดาที่จู่ๆก็ได้ครอบครองนาฬิกาลึกลับ จนทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้หลากหลายร่างได้ และจากตรงนั้นเองมันก็ไม่ใช่แค่การ์ตูนสำหรับเด็กอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่ทั้งทำเงินให้กับทางค่าย และดังไปทั่วโลก มีทั้งซีรีส์ภาคต่อเกมของเล่นและยันรีบูตใหม่ในยุคหลังๆ ถ้าจะพูดกันให้ชัดๆเลยนะครับ เบนเทนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อให้กับ Cartoon Network เลยทีเดียว และยังเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำในวัยเด็กของคนทั้งรุ่น ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเคยมาดูแค่ผ่านๆ ยังไงชื่อของเบนเทนก็เคยผ่านหูของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน เพราะงั้นวันนี้เราจะมาลองไล่ดูกันครับ ว่าเบนเทนเกิดขึ้นมาได้ยังไง จากไอเดียเล็กๆ สู่การเป็นแฟรนไชส์ระดับพันล้าน และทำไมถึงมีหลายคนพูดถึงเรื่องของเบนเทนจนถึงทุกวันนี้ได้
Well, now that you mention it, Grandpa!
เบนเทน จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การ์ตูนที่โผล่มาแบบบังเอิญนะ แต่มันเกิดขึ้นจากทีมงานครีเอทีฟที่ชื่อว่า Man of Action ซึ่งเป็นกลุ่มนักเขียนการ์ตูนเหล่านี้ที่รวมตัวกันสร้างโปรเจกต์เจ๋งๆ หลายอย่าง แล้ว Cartoon Network ก็เห็นศักยภาพ เลยนำมาปั้นเป็นแฟรนไชส์ใหญ่ระดับเต็มตัว เนื้อเรื่องหลักจะเล่าถึงเบนเทนิสัน เด็กชายธรรมดาที่วันหนึ่งก็ดันไปเจอกับอุปกรณ์ปริศนาจากนอกโลกที่ชื่อว่า Omnitrix หน้าตามันก็เหมือนกับนาฬิกา แต่แท้ที่จริงแล้วคือเทคโนโลยีเอเลี่ยนสุดล้ำที่เก็บ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตจากทั่วทั้งจักรวาลไว้ ซึ่งพอเดนได้ใส่เข้าไปปุ๊บ เขาก็สามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ถึง สิบ แบบ และนั่นแหละครับคือที่มาของชื่อเบนเทน เด็กชายเบนกับเอเลี่ยนทั้ง สิบ ร่างแรกเริ่ม ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์นี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ซีรีส์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ สิบ ร่างหรอกครับ เพราะยิ่งเล่าไปเรื่อยๆ เบนก็จะยิ่งปลดล็อกเอเลี่ยนใหม่ๆ จน Omnitrix กลายเป็นเหมือนคลังความเป็นไปได้ของจักรวาลเลยทีเดียว แฟรนไชส์นี้เริ่มต้นจากซีรีส์แรกในปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันแปด ก่อนจะขยายต่อในภาคของ Alien Force Ultimate Alien และก็ต่อด้วยภาคสุดท้ายคือภาค Omniverse ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันแบบต่อเนื่องกันทั้งหมดเลย แต่พอมาถึงปี สองพันสิบหก Cartoon Network ก็ตัดสินใจทำ reboot ใหม่ โดยให้เบนกลับมาเป็นวัยเด็กอีกครั้ง แล้วก็ลากยาวจนไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมปิดท้ายด้วย special ใหญ่ที่ crossover กับ สี่ ภาคแรก พูดง่ายๆ คือเหมือนทางค่ายนั้นต้องการจะโยงจักรวาลทั้งเก่าทั้งใหม่ ให้แฟนๆ นั้นได้หายคิดถึงนั่นเองครับ เบนเทนยังแตกแขนงออกมาเป็นหนังใหญ่ ห้า เรื่อง ทั้งแอนิเมชันและ live action มีวิดีโอเกมหลายภาค แถมยังมี crossover กับการ์ตูนอื่นๆ จากทางค่ายของ ซี เอ็น อย่าง Generator Rex และ The Secret Saturday อีกด้วย ซีรีส์ทั้งหมดของ Ben เทนถูกแบ่งออกเป็น สอง จักรวาล หรือเรียกว่า สอง Continuity นั่นเองครับ เริ่มจากจักรวาลแรกที่เป็นจักรวาลคลาสสิก ที่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันแปด ที่เรียกว่า Classic Continuity เริ่มจาก Ben เทนในปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันแปด และต่อมาด้วย Alien Force Ultimate Alien และปิดท้ายด้วย Omniverse ซึ่งทั้ง สี่ ภาคนี้ คือเรื่องราวทั้งหมดที่ต่อเนื่องกัน เมื่อเราได้เห็นการพัฒนาการและการเติบโตของตัวละครเบน ที่เริ่มจากเด็กอายุ สิบ ขวบ จนมากลายเป็นวัยรุ่นฮีโร่ขวัญใจมหาชน อีกจักรวาลหนึ่งก็คือ Reboot Continuity ที่เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบหก อันนี้เหมือนทางค่าย ซี เอ็น อยากจะให้เบนกลับไปเริ่มใหม่ในวัย สิบ ขวบอีกครั้ง แต่เล่าเรื่องให้กระชับ สนุกแบบเข้าถึงเด็กเจนใหม่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องยาวจนไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมี special พิเศษเดือนเมษายนที่ทำหน้าที่เป็นทั้งตอนจบของ Reboot และยังทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์ด้วยการ crossover กับจักรวาลคลาสสิกอีกด้วย ณ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เรามีตอนทั้งหมดของ Ben เทนที่ดูได้ถึง สามร้อยเก้าสิบสาม ตอนเลยทีเดียว ตัวของซีรีส์ Ben เทนเองก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในซีรีส์เท่านั้นนะครับ Cartoon Network เขาได้จัดเต็มขยายจักรวาลให้กับ Ben เทนโดยการออกหนังทางทีวีและ ซี จี รวมถึงซีรีส์ภาคต่ออีกเพียบ เริ่มจากหนังแอนิเมชันอย่าง Ben เทน Secret of the Omnitrix ที่ออกมาในปี สองพันเจ็ด เรื่องนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญเลย เพราะวางไว้ว่าเป็นตอนจบจริงๆของภาคคลาสสิกด้วย แต่ดันมาฉายก่อนซีซั่นสุดท้ายจะจบซะอีก ถัดมาก็เป็นหนังคนแสดงเรื่อง Ben เทน Race Against Time ที่ทำเอาแฟนๆฮือฮาสุดๆ เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นเบน เวน ปู่แม็กซ์ ในเวอร์ชัน live action จริงๆ ซึ่งมีการตีความใหม่โดยมีตัวร้ายอย่าง Eon ที่เชื่อมโยงกับ Omnitrix โดยตรง ต่อมาคือหนัง ซี จี อย่าง Ben เทน Destroy All Alien ในปี สองพันสิบสอง ที่เล่าชีวิตของเบนตอนกลับไปใช้ชีวิตปกติหลังจบซัมเมอร์ ซึ่งงานภาพจะเป็น ซี จี สามมิติ นอกจากนั้นยังมีเกม Ben เท็น Protector of Earth ที่ดังระเบิดออกมาในปี สองพันเจ็ด เรียกได้ว่าเป็นอีกประตูที่พาแฟนๆ ได้เล่นเป็นเบนและสลับร่างเป็นเอเลี่ยนกันจริงๆ และยังมีการไปโผล่ในเกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ ของ Cartoon Network อย่าง Fusion โฟร์ อีกด้วยนะครับ ต่อมาก็คือภาค Ben เท็น Alien Force ภาคนี้ผมรู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะนี่คือการเล่าเรื่องที่ก้าวข้ามวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นของเบน ภาคนี้เป็นเหมือนการรีเซ็ตโทนของเรื่องจากการ์ตูนเด็กๆ ที่สนุกขำๆ กลายมาเป็นโทนที่จริงจังขึ้น dark ขึ้น แล้วก็มีความเดิมพันที่สูงกว่าเดิมเยอะมาก โดยซีรีส์นี้ฉายครั้งแรกในอเมริกาเมื่อ สิบแปด เมษายน สองพันแปด ก่อนจะไปต่อที่แคนาดาในเดือนกันยายนปีเดียวกันนะครับ จริงๆ แล้วตอนแรกทีมงานจะตั้งชื่อไว้ว่าเป็น Ben เท็น Heroes Generation ด้วยซ้ำ Ben เท็น Alien Force นี่วิ่งยาวไปทั้งหมด สาม ซีซั่น รวม สี่สิบหก ตอน แล้วก็จบลงในปี สองพันสิบ ถือว่าเป็นช่วงที่แฟนๆ หลายคนโตไปพร้อมกับเบนเลยด้วยซ้ำนะครับ และที่สำคัญภาคนี้ยังได้เข้าชิง Emmy Award ถึง สี่ ครั้ง และคว้ามาได้ หนึ่ง รางวัลในสาขา Outstanding Sound Mixing Live Action and Animation ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพงานโปรดักชันเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ข้ามมาอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่แฟนๆ หลายคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ นั่นก็คือโปรเจกต์หนังของ Ben เท็น Alien Force นั่นก็คือ Ben เท็น Alien Swarm นั่นเองครับ หนัง Live Action เรื่องที่ สอง ของแฟรนไชส์หลังจาก Rage Against Time ที่ออกมาก่อนหน้านี้ หนังเรื่องนี้ประกาศโดย Cartoon Network ตั้งแต่ปี สองพันแปด และภาคนี้ยังมีการโชว์เอเลี่ยนเจ๋งๆ อย่าง Big Chill Humungosaur และก็เปิดเอเลี่ยนตัวใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อหนังโดยเฉพาะ นั่นก็คือ Nano Max แล้วพอ Ben เท็น Alien Force จบไปนะครับ Cartoon Network ก็ยังไม่ปล่อยให้แฟนๆ รอนานเลย เพราะเขาได้ส่ง Ben เท็น Ultimate Alien ลงจอทันทีในปี สองพันสิบ ซึ่งภาคนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาคต่อโดยตรงจาก Alien Force เลยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้หลายๆ คนจดจำภาคนี้ได้คือเบนได้ Omnitrix รุ่นใหม่กว่าที่ชื่อว่า Ultimatrix ซึ่งรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เขาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้เหมือนเดิมนะ แต่ยังสามารถอัปเกรดเอเลี่ยนให้กลายเป็น Ultimate Form ได้ด้วย ซีรีส์นี้ฉายครั้งแรกที่อเมริกาเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันสิบ แล้วก็ไปฉายต่อหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงแถบเอเชีย อย่างอินเดีย กับลาตินอเมริกาในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน และที่สำคัญกว่านั้นคือภาคนี้ถูกทำขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับ Dwayne McDuffie หนึ่งในทีมและโปรดิวเซอร์หลักของเรื่องที่เสียชีวิตไปในระหว่างที่ซีรีส์กำลังผลิตอยู่ และในระหว่างที่ Ben เท็น Ultimate Alien กำลังฉายอยู่นั้น มันก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์พิเศษที่แฟนๆ Cartoon Network ตื่นเต้นสุดๆเลย นั่นก็คือ Ben เท็น Generator Rex Hero United คือพูดง่ายๆ มันก็คือ crossover ตอนพิเศษที่จับเอา Ben เท็น Ultimate Alien มาเจอกับ Generator Rex ในรูปแบบตอนยาวพิเศษของ Generator Rex โดยตรง และแล้วก็มาถึง Ben เท็น Omniverse ภาคต่อสุดท้ายของ Classic Continuity หรือพูดง่ายๆก็คือภาคที่สานต่อเนื้อเรื่องของ Ben สิบ แบบ original ทั้งหมด ก่อนจะเข้าสู่ยุค reboot ในปี สองพันสิบหก Omniverse เริ่มฉายที่อเมริกาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสิบสอง และสิ่งที่ทำให้ภาคนี้สนุกจริงๆ มันคือการเล่าเรื่องสองไทม์ไลน์ของเบนไปพร้อมกันครับ หนึ่งคือเบนอายุ สิบเอ็ด ปี หลังจากซีรีส์ original ปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันแปด เพียง หนึ่ง ปี และอีกไทม์ไลน์คือไทม์ไลน์ปัจจุบันที่เบนอายุ สิบหก ปี หลังจาก Ultimate Alien ไม่ใช่แค่ย้อนอดีต แต่ตัดกับสลับไปสลับมาระหว่างเด็กและวัยรุ่น ที่เรานั้นจะได้เห็นการพัฒนาตัวละคร และความรับผิดชอบของเขา แน่นอนว่า Omnitrix ยังคงเป็นศูนย์กลางของเรื่อง ทำให้เบนสามารถแปลงร่างได้หลากหลายรูปแบบ หลังจาก Omniverse จบลงไปนะครับ Cartoon Network ก็ได้ทำการ reboot โดยพวกเขาเปิดตัว Ben สิบ Reboot ซึ่งเริ่มฉายในปี สองพันสิบหก สิ่งที่ทำให้ภาคนี้แตกต่างจากทุกซีรีส์ก่อนหน้าก็คือ มันเป็นการ reboot แบบ Parallel Universe ที่ไม่ได้ต่อเนื่องจากซีรีส์ของ Classic Continuity นะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์หลักไว้อยู่ครบ นั่นก็คือยังมีเบน เกวน ปู่แม็กซ์ ออกผจญภัยกันในช่วงของซัมเมอร์นั่นเอง ซีรีส์นี้เริ่มฉายในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเอเชียแปซิฟิกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันสิบหก สี่ ซีซั่น พร้อมภาพยนตร์ และ สาม special ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ special เหล่านี้ใช้คอนเซปต์ Multiverse ทำให้เกิดการ crossover กับ Generator Rex และจักรวาล Ben สิบ รุ่นก่อนๆ เรียกได้ว่าถึงแม้จะ reboot แต่ก็ยังไม่ทิ้งแฟนคลับดั้งเดิมเลย ด้วยความสำเร็จของแฟรนไชส์ทาง Cartoon Network ได้ทำการสร้างรายการที่ชื่อว่า Ben สิบ Ultimate Challenge ขึ้นมา ที่พัฒนาโดย ทเวนตี้ ทเวนตี้ จากสหราชอาณาจักร ออกอากาศในหลายประเทศ เป็นเกมโชว์แนวตอบคำถามกับซีรีส์ทั้งหมด สาม เวอร์ชัน และในวิดีโอเกม Ben สิบ ก็เคยโผล่มาในเกมของ Brawlhalla เป็น crossover character ในรูปแบบ skin ของ Hip Blast Diamond Head และ Four Arm Minecraft Bedrock Edition ดี แอล ซี ผู้เล่นร่วมมือกับเบน เกวน และปู่แม็กซ์ เพื่อหยุดการรุกรานของเอเลี่ยน โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราไล่เรียงมาตั้งแต่ Ben สิบ เวอร์ชั่นแรกในปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันสิบหก Reboot ทั้งซีรีส์ ภาพยนตร์ เกม และอีกเพียบ ต้องบอกเลยว่าแฟรนไชส์การ์ตูน Ben สิบ นั้นไม่ใช่แค่การ์ตูนเด็กๆธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นจักรวาลขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความมัน ความเท่ และความสร้างสรรค์ ที่ทีมผู้สร้างอย่าง Man of Action ได้สร้างขึ้นมามัดใจผู้ชมได้ถึงขนาดนี้ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้เห็นภาพรวมของประวัติศาสตร์โลกของ Ben สิบ แล้วก็ใครที่เป็นแฟน Ben สิบ เหมือนกับผม อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ กับคำถามที่ว่าคุณชอบเอเลี่ยนตัวไหนมากที่สุด ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการ Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ